สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ สิบแปด นะครับ ของสวนบอนสีสุขนะครับ วันนี้เช่นเคยครับนำบอนสีมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ได้ไปเลี้ยงเพื่อความสุขนะครับ เพื่อความสบายใจนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็เลี้ยงบอนสีมาประมาณ สามถึงสี่ ปีแล้วนะครับ ซึ่งมีความสุขมากกับการที่ได้อยู่กับบอนสี การได้ปลูกบอนสีนะครับ แล้วก็การได้เห็นบอนสีเขาเจริญเติบโตนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับนี่ครับ บอนสีที่ผมเลี้ยงไว้นอกตู้นะครับ ต้องขอบอกเลยว่า สวยมากนะครับ บอนสีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงจนอายุเขาได้เนี่ย ก็คือมันจะมีช่วงฤดูที่เขายุบหัวลงไปนะครับ การยุบหัวลงไปแล้วเขาขึ้นมาใหม่นะครับ ท่านนะครับผมจะให้ดูนี้ก่อนเลยนะครับ พอขึ้นมาใหม่ปุ๊บดูครับ หลอดเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ สวยงามมากครับ แข็งแรงนะครับ มีหัวแล้วก็ให้ความสีสันสวยงามนะครับ บอนสีด่างได้นะครับ ถึงแม้เป็นบอนสีด่าง ถ้าเกิดเลี้ยงนอกตู้ก็สามารถด่างได้ด้วยนะครับ เนี่ยผมให้ดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง หลังจากที่เขากางนะครับ ดูนี้ครับ ต้นนี้เป็นไม้ในตำนานเลยครับ เพชรเจ็ดสีนะครับ ดูนะครับ ดูความแข็งแรงเขานะครับ ดู ลำต้นเขานะครับ โอ้โห ใหญ่มากนะครับ และแบบนี้เนี่ย ท่านใดที่เลือกบอนสีประเภทนี้ไปเลี้ยงเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ด่างได้ นอกตู้ด้วยนะครับ และที่สำคัญคือมีหัวแล้วนะครับ และเลี้ยงไม่นานท่านอาจจะได้หน่อหรือได้ดอกไปด้วยนะครับ วันนี้ก็นำมาแบ่งปันกันนะครับ เช่นเคยนะครับ การนะครับแบ่งปันเนี่ยก็จะต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ โดยเฉพาะค่าขนส่งนะครับ ค่าขนส่งนะครับ สวนบอนสีสุขนี้ก็อยู่ที่เหมาเหมานะครับ ถ้าเป็นแบบโอนเงินเหมาเหมาที่ ห้าสิบ บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับ ท่านจะรับกี่ต้นก็ หกสิบ บาทนะครับ มีบางท่านนะครับ ชอบบอนสีผมมากนะครับ สั่งผม สิบ ต้นนะครับ โอ้โห ผมนี่ต้องไปหากล่องหาอะไรก็ไม่เป็นไรก็มีความสุขครับ ค่าส่งเหมาเหมาเนี่ย ถ้า สิบ ต้นเนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ ผมต้อง จ่ายค่าส่งประมาณ สองร้อย นะครับ <laughs> แต่ผมคิดแค่ หกสิบ บาทนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ แบ่งๆกันไปเลี้ยงนะครับ บอนสีวันนี้ก็จะเป็นราคาที่ย่อมเยาถ้าเทียบกับอายุเขานะ เลี้ยงบอนสีมาหนึ่งปีนะครับ ได้ราคาที่ ค่อนข้างที่จะไม่แพงนะครับ ไม่แพง ไม่เหมือนกับตอนที่บอนสีกำลังดังๆในช่วงปี หกสี่ นะครับ ต้นนี้เนี่ยเหยียบหมื่นนะครับ วันนี้สมมุติว่าท่านสนใจต้นนี้นะ ผมแบ่งปันต้นนี้ให้อยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจนะครับดูนะครับ นี่ครับ พร้อมแน่นอนครับ มีหัวผ่าได้นะครับสำหรับมือที่ต้องการอยากจะไปผ่าแล้วได้ไม้ด่างเยอะๆเนี่ย แบบนี้ครับนำไปผ่าได้เลย หรือท่านรออีกหน่อยหนึ่งออกดอก ท่านก็สามารถนำดอกไปผสมได้ คุ้มสุดคุ้มนะครับสำหรับไม้ที่ยุบแล้วขึ้นใหม่แบบนี้นะครับ ก็แบ่งปันกันที่ต้นนี้ครับ เพชรเจ็ดสีนะครับแบ่งปันอยู่ที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจต้นนี้ผมแนะนำเลยครับ สุดคุ้มจริงๆนะครับ สุดคุ้มจริงๆ เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็รับประกันมีดอกมีหัวในในอนาคตเนี่ยมาแน่นอนครับนะครับ ก็ต้นนี้ถ้าสนใจ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่ะแล้วมาต้นนี้ครับ เป็นไม้เหลืองนะครับ เป็นไม้เหลืองของสวนเรานะครับ ซึ่งก็เลี้ยงยุบแล้วก็ขึ้นมาใหม่เช่นกันนะครับ นี่ครับ เลี้ยงท่านนำไปปลูกไม่นานนะครับ อาจจะได้หน่อได้ดอกเช่นกันนะครับ ต้นนี้นะครับ แบ่งปันอยู่ที่ราคานะครับ ต้นนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทอ่ะต้นนี้หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับ เพราะเป็นไม้ที่ยังไม่มีชื่อนะ ไม่มีชื่อกับเขาก็ราคาไม่มีชื่อก็เบาๆหน่อยนะ <laughs> แล้วก็ยุบแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะครับ แข็งแรงแน่นอนเลี้ยงนอกตู้สบายครับนี่ครับ ราคาอยู่ที่ราคาอ่าต้นนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อย แปดสิบ บาทนะครับ ขออนุญาตค้นหากันสดๆตรงนี้เลยนะครับ โอ้ยต้นนี้ครับ พันดาวครับ เมื่อก่อนผมผมเรียกว่าพันดาวพันเดียวนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นปีดอกนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะครับ นี่คือดอกกำลังจะออกนะครับ แล้วก็ใบใหญ่มากนะครับ เพื่อนท่านใดที่อยากจะได้พันดาวไปเป็น ไปตั้งแม่นะ ไปตั้งแม่เพื่อผสมเกสรนะ ผมแนะนำต้นนี้นะครับ สุดคุ้มนะครับ หัวนี่ไม่ต้องกลัวครับ ใหญ่โตแน่นอนนะครับ แล้วก็คิดว่าไม่พลาดก็คือดอกแล้วล่ะนะครับ ดอกกำลังจะมาแล้วด้วยนะครับ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรนะ ก็ ต้นนี้ก็แบ่งปันอยู่ที่ราคา พันดาวครับ เอาไปราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันนะครับ พันดาวหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มีดอกนะครับ มีดอก หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจไม้เลี้ยงนอกตู้ยุบแล้วขึ้นมาใหม่แล้วใบใหญ่มาก พันดาวเป็นพันดาวที่ใบใหญ่มากอย่างนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ นี่ครับ เอามาดูต้นนี้ครับ ไม้ด่างอีกต้นหนึ่งนะครับ พรเจ้าสัวครับ พรเจ้าสัวนะครับ เหลืองๆแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ ยุบแล้วก็ขึ้นมาใหม่เช่นกันครับ แบ่งปันกันที่ราคานะครับหนึ่งร้อย ห้าสิบบาท อ่ะต้นนี้ให้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เนื่องจากว่า ใบเล็กนะ <laughs> ใบไม่ใหญ่เท่าเขานะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับต้นนี้นะครับ แบ่งปันกันเบาๆครับ เนื่องจากว่ากว่าจะหาได้แต่ละต้นนะครับ ก็จะนานนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ ตัดคลิปนะครับ เพื่อที่จะเดินไปเก็บบอนสี มารวมกัน แล้วก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆในจุดเดียวกันไปเลยนะครับ ก็ขออนุญาตเริ่มต่อจากเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ตอนที่อยู่ในด้านของอ่าเพลิงข้างนอกนะครับ ผมนำบอนสีนะครับ เอามาไว้ข้างในห้องแล้วนะครับ อันนี้เป็นห้องนะครับ ห้องห้องไลฟ์สดผมนะ เมื่อก่อนผมจะไลฟ์สดตรงนี้นะครับ นี่ครับ เป็นจุดไลฟ์สดของผมนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ไลฟ์มานานแล้วนะครับ ก็เลย ทำเป็นคลิป YouTube นะครับ ลงนะครับ เนื่องจากว่าไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ในเรื่องของการมานั่งไลฟ์แล้วครับ เนื่องจากมีงานประจำเนาะ ก็ใช้วิธีการลงคลิป YouTube เอานะครับ ซึ่งคลิป YouTube ผมเนี่ยท่านจะเห็นได้ว่าบางทีห่างกันไปประมาณเป็นเดือนนี้ครับกว่าจะมาขายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ตามตามเวลาที่พอจะมีนะครับ แต่บอนสีนี่ก็ดูแลเป็นประจำอยู่แล้วครับ กลับมาบ้านก็ดูแลนะครับ อย่างนี้ครับผมก็ผ่านะครับ ผ่าหัวไว้นะครับ เพื่อที่จะทำจำนวนนะครับ ในปีต่อๆไปนะครับ อ่ะมาเริ่มต่อกันเลยนะครับ ที่บอนสี ต้นนี้ครับบอนสีเมืองเกาะเกร็ดครับ ยุบแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะครับ ไซส์ใหญ่มากนะครับต้นนี้นะครับ นี่ครับ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่มีเมืองเกาะเกร็ดนะ แม่เขานะครับ ต้องผมต้องขออนุญาตเล่าให้ฟังเลยว่าผมไปซื้อแม่เขามานะครับ เพียง เอ่อ ใบเดียวนะครับ มีแค่ใบเดียวตอนนั้นนะครับ แล้วก็เป็นจอมด้วย ผมซื้อมา หกหมื่น นะครับสำหรับแม่เขานะครับ สวยมากนะ เป็นไม้ที่แบบของแท้แน่นอนจากท่านอาจารย์ปอนะครับ นี่ครับต้นนี้ถ้าท่านใดสนใจนะครับ บอนสีต้นนี้ครับ เมืองเกาะเกร็ดครับ ใหญ่มากนะครับ ถ้าพูดถึงมีหัวไหมเนี่ย รับประกันแน่นอนครับ หัวไม่เล็กครับนะครับสำหรับต้นนี้ถ้าท่านใดที่สนใจก็แบ่งปันที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เมืองเกาะเกร็ดด่างเทพๆอย่างนี้เลยครับ ผ่าออกมาเนี่ยลูกสวยมากๆแน่นอนนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ แม่เขา หกหมื่น นะครับ <laughs> แบ่งปันกันครับสำหรับท่านที่เข้ามา เก็บบอนสีในช่วงนี้นะ ต้องขอบอกเลยว่าท่านได้ราคาที่ย่อมเยานะครับ ซึ่งความสวยงามเขาเคยไปถึง หกหมื่น มาแล้วเป็นแสนนะครับ เคยไปถึงแสนด้วยซ้ำนะครับ แต่แม่เขาเนี่ยต้นนี้ หกหมื่น นะครับ ท่านใดสนใจครับต้นนี้ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ มาต้นที่สองครับ เมืองเกาะเกร็ดนะครับ เมืองเกาะเกร็ดเหมือนกันครับ เป็นเมืองเกาะเกร็ดเจนสองเหมือนกันนะครับ นี่ครับหลอดใหม่มากำลังจะเปิดหลอดด่างเหลืองมาแล้วนะครับ นี่ครับสวยมากนะต้นนี้ก็สวยไม่แพ้กันครับ แต่ว่าไซส์เล็กกว่านะครับต้นนี้ผมแบ่งปันให้อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทครับ เมืองเกาะเกร็ดครับ หลอดนี้มาท่านจะเห็นความสวยงามที่แท้จริงนะครับ ใหญ่มากนะครับ มาต้นนี้ครับ แบ่งปันกันเบาๆครับ ต้นนี้ครับ ให้ที่ราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ ตามขนาดตามไซส์ไปเลยครับนี่ครับ สองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยบาทครับ มีให้เลือกสามต้นนะครับ วันนี้นะครับ นี่ครับ มาต้นนี้ครับ เจ้าสาวนะครับ เจ้าสาวแบ่งปันเจ้าสาวต้นนี้นะครับ ในราคาที่ย่อมเยาเช่นกันครับ อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ ราคาเบาๆเลยครับ นี่ครับ ไปเลี้ยงนอกตู้ได้สบายเลยนะครับ เป็นไม้ข้ามปีนะครับ แล้วมาต้นนี้ครับ ต้นนี้แบ่งปันกันเบาๆครับ เป็นลูกไม้นะครับ เป็นลูกไม้แยก แยกหน่อนะ ต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับ แบ่งปันกันที่ราคาหนึ่งร้อยบาทครับ ไม้เหลืองครับ ใบดกๆครับ หนึ่งร้อยบาทครับ ส่วนต้นนี้ครับ เป็น ลูกไม้ผ่านะครับ เป็นลูกไม้ผ่าต้นนี้นะครับ ก็เป็น หลวงตาเมืองนะครับ หลวงตาเมือง หลวงตาเมืองต้นนี้เป็นไม้ผ่าที่กำลังโตนะครับ สวยงามมาก ด่างสวยมาก ใบนี้นี่แบบโอ้โห ด่างสวยมากนะครับ ก็แบ่งปันกันที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ หลวงตาเมืองต้นนี้ครับ ส่วนหลวงตาเมืองต้นนี้ครับ เป็นหลวงตาเมืองที่ยุบครับ ยุบแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะครับ ยุบแล้วขึ้นมาใหม่ หลวงตาเมืองต้นนี้ละ อายุ หนึ่งปีขึ้นนะครับ มีหน่อ เอ้ย มีหัว มีหัวแล้วแน่ๆนะครับ ต้นนี้ครับ สวยงามมากนะครับ ไปเลี้ยงไปเปลี่ยนกระถางเดี๋ยวจะพุ่งใหญ่มากนะครับ ต้นนี้แบ่งปันที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ หลวงตาเมืองครับ เป็นหลวงตาเมืองที่ยุบแล้วขึ้นมาใหม่นะครับ ราคาก็จะสูงนิดนึงนะ เพราะว่าท่านได้ไปยังไงก็คุ้มครับนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ส่วนต้นนี้นะครับเป็นไม้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าใช่พรหมณีหรือไม่นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ บอกไม้ไม่ทราบชื่อไว้ก่อนนะ แต่สวยงามครับ สวยงามมากนะครับ แบ่งปันกันที่ราคา หนึ่งร้อยบาทครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ เป็นไม้ที่ อ่า เป็นไม้ผ่านะ เป็นไม้ผ่านะครับ อายุยังไม่ถึงปีนะครับ ต้นนี้นะครับ ส่วนต้นนี้ครับ เศรษฐีพันล้านครับ เศรษฐีพันล้านนี่ก็ไม้ในตำนานนะครับ เป็นไม้ที่ ถ้ามีดอกมีเกสรเนี่ยเอาไปผสมเนี่ยท่านจะได้ลูกไม้ที่สวยมากนะครับ ต้นนี้นะครับ แบ่งปันในที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ นี่ครับ ยุบแล้วขึ้นมาใหม่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ มีสองกระถางครับ เศรษฐีพันล้านนะครับ มีสองกระถางครับ ต้นนี้ก็สวยงามนะครับ เปิดด่างเหลืองมาแล้วครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ นี่ครับ เลือกชมได้เลยนะครับ มาต้นนี้ครับ พันดาวนะครับ พันดาวที่ยุบแล้วก็ขึ้นมาใหม่แล้วใบใหญ่มากอีกต้นนึงนะครับ ก็ราคาเดียวกันกับต้นที่ผมให้ดูข้างนอกเมื่อสักครู่นะครับ อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ โอ้ใหญ่มาก นี่ครับ ต้องยืดแขนไปอย่างนี้ครับ ไม่งั้นไม่เห็นนะครับ ราคาหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ พันดาวต้นนี้ครับ เดี๋ยวดอกมานะครับ เดี๋ยวท่านได้เห็นดอกแน่นอนนะครับ ส่วนต้นนี้ครับเป็น บอนสีที่ยุบแล้วขึ้นมาใหม่เช่นกันครับนาลีบุรพาครับหลอดใหม่มาแล้วนะครับหลอดใหม่มาแล้วนะครับ สวยงามนะครับเป็นไม้ที่ใหญ่แล้วก็สวยงามมากไปเลี้ยงเปลี่ยนกระถางสักหน่อยนี้ท่านจะได้เห็นใบเยอะๆดกๆแล้วก็ฟอร์มสวยๆเลยนะครับต้นนี้ก็แบ่งปันกันที่ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบบาทพอนะครับนาลีบูรพานะครับแล้วมาต้นนี้ครับนี่ครับที่ผมบอกนะครับว่า บอนสีที่เขายุบแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะครับจะสวยงามอย่างนี้นะครับนี่ครับ สืบมันดะนะครับ สืบมันคะหรือสืบมันดะต้องขอขออภัยผมเอ่ยชื่อไม่ถูกนะครับ นี่ครับ เป็นไม้อ่า เป็นไม้ตระกูลยักษ์นะครับเป็นไม้อ่า อะไรนะเขาเรียกอะไรนะตับตับรามเกียรติ์นะครับเป็นไม้ใหม่ของตับรามเกียรติ์นะครับ ยุบแล้วขึ้นมาใหม่ครับแล้วก็ดูครับความ ความที่เขามีอายุก็คือเขาก็จะมีหูอย่างนี้ครับหูใต้ใบสวยๆอย่างนี้นะครับ สืบมันคะนะถ้าไม่ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็มี หน่อแล้วนะครับเห็นไหมครับนี่ครับนี่คือเสน่ห์ของไม้ที่ยุบแล้วขึ้นมาใหม่นะครับมีหน่อแล้วครับมีหน่ออีกสองหน่อครับโอ้โหเดี๋ยวจะขึ้นมาอีกหลายหน่อเลยนะครับเพราะเป็นไม้ที่ฟอร์มกอสวยมากนะครับสืบมันคะนะครับ กระถางนี้นะครับมีหน่อแล้วสองหน่อนะครับรวมกับต้นแม่อีกหนึ่งต้นนะครับแบ่งปันกันที่ราคา สองร้อยห้าสิบบาทครับโอ้โหนาทีทองมากเลยครับถ้าท่านใดที่อยากจะได้ไม้ที่เลี้ยงนอกตู้ได้สบายๆแล้วก็เอาไปเปลี่ยนกระถางได้ฟอร์มกอสวยๆนะสุดคุ้มนะครับต้องขอบอกเลยว่าสุดคุ้มนะครับ ถ้าเลี้ยงไม่นานเนี่ยไม่ได้แบบนี้นะครับซื้อเวลาไปได้เลยนะครับถ้าท่านใดที่อยากจะได้ไม้โตไปเลยนะครับก็นะครับราคาอาจจะเบาหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าแยกอย่างนี้ครับแยกหน่อไปอย่างนี้ก็อาจจะสักต้นละร้อยอะไรอย่างนี้ก็ได้อยู่นะครับถ้าท่านใดสนใจแบบแยกหน่อก็บอกผมได้นะร้อยหนึ่งครับนะครับ แล้วมาต้นนี้ครับสาวนครชัยศรีแผงนะครับโอ้โหแผงซะเหลืองเลยนะครับใบนี้นะครับต้นนี้ ราคาเบาๆครับอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ นี่ครับสาวนครชัยศรีแผงครับกำลังสวยนะครับกำลังสวยเลยใบนี้มานี่เหลืองทองเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ สุดท้ายนะครับสองกระถางนี้นะครับเป็นไม้ลูกไม้ใหม่นะครับยังไม่เคยขายที่ไหนมาก่อนเลยลองมาเปิดตลาดดูนะเป็นไม้ใบอ่าใบใบหอกนะครับเป็นใบหอกสั้นๆนะครับเดี๋ยวเขาจะมีนี่ครับจะมีกระดูกเขียวแบบนี้แล้วก็ใบจะสีชมพูแล้วเขาก็จะเป็นไม้ที่ดกมากครับเป็นไม้ดกมากแล้วสองต้นนี้เป็นไม้แยกหน่อนะครับถ้าเลี้ยงไปเนี่ยเดี๋ยวฉันจะได้เห็นหน่อด้วยนะครับก็แบ่งปันกันที่ราคาต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่อันนี้กระถางที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ส่วนนี้กระถางที่สองนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ อ่ะและนี่ก็เป็นไม้ที่ผมนำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ กระถางไหนต้นไหนนะครับ ก็ แจ้งผมมาได้เลยนะครับ การติดต่อกับผมนะครับ ก็สามารถติดต่อผมได้ทาง มือถือนะครับ หรือทางไลน์นะเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับ ถ้าท่านเมมชื่อถ้าเมมเบอร์ผมไปปุ๊บเนี่ย ก็จะไปขึ้นในไลน์ผมอัตโนมัติเลยนะครับ สามารถที่จะ ให้ผม ถ่ายรูปปัจจุบันให้ท่านดูก็ได้นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อพูดคุยกันได้ครับ ทางหมายเลขโทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ เดียวกันก็คือ ศูนย์ ห้า ห้า ขออภัยครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด นะครับ นะครับ แล้วก็ทาง Facebook นะครับ เป็นชื่อภาษาไทยครับ นายคัมภีร์บอนสีสุขนะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อกับผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ สามารถพูดคุยกับผมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ครับ วันนี้ก็จะขอนะครับ จบการแบ่งปันบอนสีไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ วันนี้ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ